นี่คุยกับนายกแล้วนายกเพราะอะไรก็ถึงมาที่ประเทศไทย
เนี่ย มาจากไหน
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย สำเนียงพม่าได้เลยเฮ้ย โอเค
1 2 3
แปะพึบโอเค
โอเค
ลองพูดพม่าได้พม่า
สวัสดีครับ
เฮ้ยพูดเหมือนเอาไปเลย500ให้เลย
จริงป่ะเนี่ย
เอามาจากกระเป๋าตังค์มันเนี่ยแหละทาหน้าขาวทำไมอ่ะ
ไม่รู้แม่งมันคาทำไมก็ไม่รู้หนังพันธมิตรไอ้หนังบูบูที่เราดูหนังแอคชั่นฝรั่งคนนี้เขาเป็นคนพากย์
ฉันไม่เคยชอบนายฉันเกลียดนายมากเลย ไม่อยู่มาตั้ง 5-6 ปีแล้วทำไมไม่ไปสักทีนะ ไอ้แฟงเยียวยารอบสองก็ไม่มาสักที มึงจะอยู่เลย
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยว
เฮ้ยเป็นพม่าเป็นพม่าเป็นพม่าอีกตัวนึงพม่า
เอาแล้ว
ถอดสลงถอดสลง
แป้ง
เอาสลง
แป้ง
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 พม่าต้องแปะกระแตะ
แปะ ตาหน้าหลับตาหลับตาหลับตา แล้วเราเป็นพม่านุ่งสลงนุ่งสลง
สลงสลง
อ่ะ ใส่สลงแล้วใส่เลย
ตายมันเกินตกลงไปนะ
ใช่สิยกสิ
อ่ะใส่กางเกงปุ๊บ
อันนี้มันตกลงนะทีนี้ไม่ได้นัดกันนะ
ตลกคณะนี้เขาไม่นัดหรอก ไม่ได้โรงงานบ้านมึงต้องมานัดกันทั้งโรงงาน ใส่นี่แล้วเราเป็นพม่างานนี้เป็นพม่าเลยถ้าเล่นดีนะเดี๋ยวต้องมีคนออกในคณะนี้
ใช่
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดดีกว่าว่าใครเดี๋ยวจะเสียใจ
เดี๋ยวจะเสียใจ
มองดูมองดูมองดู มองดูใครจะออกมองดู
เขาเก็บของได้เขาเล่นได้ คนที่สมควรออกอะเร็วๆนี้
ใครวะ
คนนี้เหรอ คนนี้เหรอ คนไหน คนไหน
คนไหน
มึงไงเหี้ย
ไอ้สัตว์จะแย่งกันออกไอ้เหี้ยนี่ดูพม่าเล่นอย่างนี้พม่าต้องพูดให้เหมือน
มาจากไหนครับ
มาจาก พระรามสองอะ
พม่าพม่าพูดพม่า
มาจากพระรามสองอะ
ถามจริง ถามจริงเดี๋ยว เล่นแบบนี้โดนพี่หยองด่าไหม
นี่เขาก็ไล่ออกมาเนี่ยเหี้ยเห็นไหมเนี่ย
มึงก็ชวนอะไรไม่คิดเนี่ยเขาดูอยู่ไหมเนี่ย
สอสาวา
อย่างนี้สำเนียงต้องให้ได้พม่าอย่างนี้
ใครพูด
นี่
ใครพูดวะ
นี่พูด
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยมันเหมือนจริง
เป็นพม่าได้โอเคโอเค
เฮ้ยจริงเหรอ
แป้ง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 
เหมือนแม่งโคตรเหมือนเลย
อ๋ออย่างนี้ต้องอย่างนี้อ่ะใส่เลย สลงสลงใส่สลงเลยทาหน้า เพราะตัวพม่าตอนนี้กำลังมาแรงมากเขากำลังจะสร้างหนังนะ
ใช่
พม่าจ๋าอย่าเอาโควิดมานะ
อ๋อนี่เป็นหนังไง
ใช่ ต้องการหาคนที่เป็นพม่าเหมือนที่สุด ใช้ได้ไหม
ก็ลองดู
ลองดูลองดู อ่ะนี่สัมภาษณ์น้องเขาว่ามาจากไหน
มาจากไหนครับ
ฮะ
มาจากไหน
มหาชา
มหาชา
เฮ้ยสำเนียงได้
มหาชา
ได้วะกูเพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
ว่า
ไอสัตว์พม่าฟันเหยิน
ไอ้สัตว์กูเห็นเขาบางใหญ่เยอะมากเลยบางเหยิน
เมื่อก่อนเขาไม่เหยิน
ฮะ
เขาไปดัดออกไงดัดฟันออก
เขาไม่จะดัดข้าวนะ
แต่เราดัดออกไง เนี่ยคุยกับนายกแล้วนายกเพราะอะไรก็ถึงมาที่ประเทศไทย
มาจากไหน
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สำเนียงพม่าได้เนี่ยเฮ้ย ลองเลยลองเลยลองเลย
ไอ้เหี้ยเพิ่งเจอ
เราก็ไม่รู้ตั้งนาน ใส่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 โอ้โหไปได้หลายตัวเก่งเลย
นี่
อ่ะใส่ใส่ใส่
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยเพิ่งเจอ
นี่มานี่ พม่าต้องหน้าขาว
ใส่ตลกก่อนใส่ตลกก่อน
เออหลงไปเป็นนายกตั้งนาน
เอา
เดี๋ยวใส่ตลกก่อน
ใส่ก่อนเดี๋ยวจะเปื้อนกางเกงใส่ก่อน
ไปอะไรนะไปเป็นนายกตั้งนาน
เดี๋ยวให้เขาเล่นทางนี้ก่อนไอ้เหี้ย
อ้าว
โอเค
2 3
แอะพึบโอเค
เป็นไงขาวซะ
ในฐานะที่นี่ในฐานะที่เป็นพม่าลองพูดพม่าได้พม่า
สวัสดีครับ
เฮ้ยพูดเหมือนเอาไปเลย500ผมให้คุณนี่เอาไปเลยครับถือว่าเขาพูดเหมือนพูดเก่ง
ได้เหรอ
เออให้เลย
จริงป่ะเนี่ย
เอามาจากกระเป๋าตังค์มันนี่แหละ
ไอ้โซ่
มึงนี่ไวมากพี่
โคตรไวเลย
มึงนี่ไวมาก
แต่มันอาชีพเก่าเลิกแล้วผมเลิก
คนเราตลกมันต้องเล่นได้หลายอย่าง มันต้องพูดนั่นพูดนี่ก็ได้
ทาหน้าขาวทำไมอ่ะ
ไม่รู้แม่งมันทาทำไมก็ไม่รู้
อ๋อจะเป็นไอ้นี่สายยันใช่ไหมอยากเป็นสายยัน
มา
อ่ะพูดเลยพูดเลยนี่พม่าพูดได้อยู่พม่ามากี่ปีครับพม่าอยู่พม่ากี่ปี
ผมไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นครับผมอยู่ที่กาญจนบุรี
ไม่เราอยู่พม่ามาก่อนใช่ไหม
แล้วเข้ามายังไงเข้ามายังไง
เข้ามาทางธรรมชาติ
ธรรมชาติคืออะไร
ภูเขาลำน้ำ
แล้วใครพาเข้ามา
กูมาเอง
มาเองเพื่อมาหางานทำ
มาหางานทามาเอง
มาตา GPS
เออ
ทำได้เดือนเท่าไหร่ทำได้เดือนเท่าไหร่
9,000
9,000ทำที่ไหนฮะ ทำที่ไหนงานที่คุณทำที่ไหน
ก็ทำที่นี่แหละ
แพปลาที่สมุทรสาคร
ใช่
อ๋อ
ใช่
แล้วก็ไปเป็นโควิดนะคุณติดโควิดเพราะอะไรฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย ดูเนี่ยแต่งตัวอย่างงี้นะไม่เหมือนพม่าโดยตรงเหมือนพึกไทยใหญ่อะมึงเห็นไหม
เฮ้ยจริงป่ะ
พึกจอมขุนพลไอ้ขุนพลโบเมีย แบบนี้แหละ
ไทยใหญ่จริงไหมเนี่ย
เออ
เอ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อย่าไปจับ
เดี๋ยวไอ้นี่โผล่มาเยี่ยวก็บุญแล้วไม่ต้องจับ
ผู้หญิงถ้านอนกับลุงตู่เราเนี่ยสบาย
ทำไม
ไอ้ที่งานกินหมู แป๊บเดียว
มึงนี่ดูถูกตลอด มึงนี่4 ชั่วโมง
เฮ้ย
ผู้หญิงที่4 ชั่วโมง
มีอะไรกัน
เดี๋ยว4 ชั่วโมงนี้อึดเหรอ
เฮ้ยปั่นก็จะขึ้น
เฮ้ยงี้นะผู้หญิงร้องมาแล้วนะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเฮ้ยเซ็กเหรอ
กูเหยียบตีนมัน
เดี๋ยว
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์
นอนไปที่นอนเฮียเหยียบตีนกัน
เดี๋ยวถามจริงมึงยืนเอากันเหรอ
ใช่
ถ้าหากคุณเป็นพม่าจริงต้องร้องเพลงลอยกระทงได้ ในเป็นภาษาพม่า
ได้
อ่ะลองดูดิอ่ะลองดู อ่ะ1 2 3
ว่าเพเดือสีสนากนอเตตะลีเวลาทาลาชายีสนุกาจีมาลอกกระโท
เดี๋ยว
3 ทุ่มครึ่ง
อันนี้เราไม่หาเท่าไหร่วันนี้ผมได้นำนี่มา
ใครฮะใคร
เคยฟังเคยดู Discovery
เคย
Discovery
ไอ้ที่เราดูสมัยก่อนที่ว่าล่องป่าอะไรเงี้ย
ดู อยู่โอ้ไม่น่าเชื่อเลย
นั่นแหละ
ไม่สาวน้อย
เคยดูไหม
ที่พี่โนดู
วันเนี้ยเขามาที่นี่
เฮ้ยใครอ่ะ
คนที่พากย์เสียงนั้น
คนที่พากย์เสียงนั้นเลยช่วงหลังนี่สารคดีไม่ค่อยมีเขาก็เลยไม่ค่อยได้พากย์เลยมาเที่ยวกับ
เพราะไอ้แฮดิวไอ้คนนั้นเขาตายแล้วไงที่เขาโดนไอ้ปากกระเบนเจาะก็ไม่ได้พากย์เลย
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ที่พากย์ตัวจริงเลย
คนที่ใส่เนี่ยมานี่นะ
มานี่ฮะ
มาไหน
เขาเชียงอเล็กเชิญครับเชิญครับอเล็กเชิญครับ
อเล็ก
เอาเบสออกก่อนเขามาแฝงเล่นเบสกับพวกเราไอ้บุ๊ทเล่นเบสก่อน
อ๋อเขาพูดได้
ไม่ใช่พูดได้ครับอันนี้เขาตัวจริงเสียงจริงครับ
โอ้
ไหนลองพากย์ Discovery
โอเค
Discovery
Discovery เห็นไหมให้เสียง Discovery เนี่ยมันยอดไลค์มันจะขึ้นเพราะ Discovery อันนี้
เออ สมัยก่อนนะครับ ตอนเช้าๆผมกับพ่อผมแล้วก็แม่ผม
เสียงดังหน่อย
เคยล่องเรือไปแถวน้ำแปซิฟิกกัน ที่นั่นผมชอบมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะมีปลาเล็กปลาน้อยฉลามที่ดุร้าย หรือจะเป็นปลาวาฬ ปลาคอ ปลาเข็ง
อะไรครับ
ปลาพ่องปลาคอปลาเข็งอะไร
ปลาคอนี่ปลาช่อน
ปลาเข็ง
ปลาเข็งนี่ปลาหมอมันเป็นเขาพูดเนี่ยเขาบรรยายนะเกี่ยวกับภาษาอีสานได้ด้วย
อ๋อให้คนอีสานรู้ด้วย
อันนี้ Discovery หนังพันธมิตร ไอ้หนังบูบูที่เราดูหนังแอคชั่นฝรั่ง
Big Cinema
Big Cinema
ของพันธมิตร
คนนี้เขาเป็นคนพากย์
นักพากย์
จะฟังเวลา
เอาลองดู
เอาแบบหนังบูบูเลยนะ
หนังบูบูนี่
เอาแบบเสียงดังๆดูเดือดเลย
เฮ้ย
เรียกกูทำไม
กูไม่เรียกมึง
เอาแล้ว
ไม่ได้เรียกอันนี้เขาพากย์เขาต้องดุดันเสียงดังๆหน่อย
เออ
มึงจะเห่าหาพ่อแล้วเออ
ฉันไม่เคยชอบนายฉันเกลียดนายมากเลย ไม่อยู่มาตั้ง 5-6 ปีแล้วทำไมไม่ไปสักทีนะ ไอ้แฟงเยียวยารอบสองก็ไม่มาสักที มึงจะอยู่เลย
เดี๋ยว ไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่ไม่รั่วไอ้นี่ไม่ได้รั่ว
ใครรั่ว
ไอ้เหี้ยนี่รั่ว ไอ้สัตว์
ใครมาเจ้าจะฆ่าแต่นายกไอ้สัตว์ ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับอย่าลืมนะครับกดเลยครับกดเลยกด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 เลยครับอย่างนั้นแหละครับกดเลยครับ